ก็ตัดสลับกลับมาของ เอ่อ เป็นผู้รับแล้วกัน ตรงนี้หลักๆ เขาจะเป็นผู้รับฟังเพื่อจะไปสั่งงานเจ้า Relay ของเราเนาะ Relay เราจะมี สี่ เม็ด ซึ่งวงจรที่ผมต่ออยู่ตอนนี้ก็จะเป็น ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ ในส่วนของ อี เอส พี แปดสองหก นะ แต่ขามันจะไม่ใช่ขา หนึ่ง ขา สอง ขา สาม ขา สี่ ขามันเดี๋ยวเราจะไปพูดกันอีกในนี่แหละ ใน logic ของ Arduino อ่ะ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา อ่ะ ส่วนสำคัญที่เพื่อนๆจะต้องดูให้ตรงกันก็คือเรื่องของโฟลเดอร์กับ ชื่อไฟล์ที่เป็นนามสกุล .ino เนาะ ชื่อชื่อตัวข้างหน้าต้องตรงกัน อ่ะ อย่างโฟลเดอร์ผมชื่อว่า fan controller ชื่อไฟล์ตัวนี้ก็ต้องเป็น fan controller ไม่มีอะไร สร้างสร้างไฟล์ไว้ เดี๋ยวจะให้เพื่อนมาดูที่ config dot h ก่อน อ่า config dot h มันก็เป็นการแบบเราอาจจะมา config ค่าอะไรบางอย่างที่ไม่ได้อยากจะเอาไป แสดงในหน้านี้โดยตรง เรามา config ไว้ที่นี้ ผมก็จะมี config ไอตัว Wi-Fi S S I D กับ Wi-Fi password เนาะ แล้วก็ mqtt user กับ mqtt password ก็ไม่มีอะไรเซตสี่อัน แล้วผมก็ import เข้ามาใช้เนาะ ก็คือ include config dot h เข้ามา แล้วก็ จะมี include สอง ตัวนี้ สาม ตัว สาม ตัวนี้ก็คือ E S P แปดสองหก Wi-Fi แล้วก็ PubSub Client แล้วก็ Vector Vector ตัวนี้จะเป็น add on อยู่แล้วเนาะ จะมีจะมีอยู่แล้ว แต่สิ่ง สอง ตัวนี้ต้องมีการ โหลด เรียกว่าติดตั้ง library เพิ่มเติมขึ้นมา อ่ะ แล้วเพื่อนๆ บางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาแล้วอาจจะสงสัยว่า ทำไมเขียน Arduino แล้ว หน้าตามันดูแปลกๆ มันไม่ได้เขียนใน Arduino I D E เหรอ ใช่ครับ คือตอนนี้ผมมาใช้ V S Code เนาะในการเขียน เพราะผมรู้สึกว่ามันจัด format ได้ได้ง่ายกว่า อ่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการ ใช้งาน ไอ้เจ้า Arduino บน V S Code ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ ไอ้ตัว i เนาะมุมขวาบน ผมสามารถกดเข้าไปดูได้เลย แล้วก็เรื่องของการเพิ่มบอร์ด อ่าเดี๋ยวผมก็จะแปะให้ด้วย อ่ะ แล้วก็การติดตั้ง library เนาะเพื่อนๆสามารถ เอ่อ ติดตั้ง library โดยการใช้คำสั่ง Command Shift อ่าหรือว่าถ้าเป็น Windows ก็จะเป็น Control Shift P อ่า Mac ก็เป็น Command Shift P เนาะแล้วเพื่อนๆก็พิมพ์เลยเนี่ยพิมพ์เป็น Arduino Library Manager พอเพื่อนๆกดขึ้นมาเพื่อนก็สามารถติดตั้งได้เลยเนาะสิ่งที่จะติดตั้งก็เพิ่มเติมก็เนี่ยครับ PubSub Client อ่ะก็คือ PubSub เนี่ย PubSub Client ตัวนี้แล้วก็ E S P แปดสองหกหก Wi-Fi รู้สึกว่าถ้าเราติดตั้งบอร์ด อ่า นี่น่าจะ อ่า ใช่นี่ครับเขาว่าเป็น มันเป็น built in เนาะ built in เมื่อ เมื่อเรามีการติดตั้งบอร์ดตัว อี เอส พี แปดสองหก อยู่แล้ว อ่ะ ก็คือ สอง ตัวนี้แหละที่เพื่อนๆจะต้องติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามา อ่ะ หลังจากนั้นเพื่อนก็สร้างตัวแปรขึ้นมารับพวก อ่า Wi-Fi เอส เอส ไอ ดี Wi-Fi Password เอ็ม คิว ที User แล้วก็ เอ็ม คิว ที Password โดยการดึงค่ามาจากไอ้เจ้า Contact H ของเรา อ่ะ อ่ะ แล้วบรรทัดต่อมาครับ นี่ครับ ตรงนี้ ตรงเนี้ยผมจะมีการสร้าง pin out เป็น array ไว้เนาะ array สี่ตัว อ่ะ แต่เพื่อนจะเห็นว่า ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ มันไม่ได้เรียงนะ ดี หนึ่ง ในที่นี้ขามันจะเท่ากับขาที่ห้าเนาะ ดี สอง จะเป็นขาที่สี่ ดี สาม จะเป็นขาที่ศูนย์ ดี สี่ จะเป็นขาที่สอง อ่ะ ผมก็เลยต้องตั้งอย่างนี้ ตั้งเป็นอย่างนี้ไว้ อ่ะ แล้วก็บรรทัดที่ สิบห้า ถึง สิบแปด ผมสร้าง structure ตัวหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า relay state relay state ผมจะเก็บ state เป็น boolean เนาะ เป็น true false ศูนย์ หนึ่ง อ่า หรือใช้ true false ได้ แล้วก็เรียกใช้ relay state โดยการสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่ง เป็น array เป็น array ที่อ้างอิงผ่าน relay state เนาะ อ่า แล้วก็บรรทัดยี่สิบสอง ก็จะเป็น อ่า เรียกใช้ Wi-Fi client จาก อี เอส พี แปดสองหก Wi-Fi อ่า ก็ดึงตัวแปรของเขามาเลย แล้วก็ pub sub ก็ดึงตัวแปร เอ็ม คิว ที client โดยมีการโยนไอ้เจ้า Wi-Fi client เข้าไป ทำตามผมได้เลยตัวนี้ แล้วก็จะมีการเซตตัวโบรกเกอร์ของเราเนาะ ตรงเนี้ยเพื่อนๆ ถ้าดูมันไม่ค่อยสะอาดตาก็ยกไปไว้ใน config แล้วค่อยเรียกมาใช้ก็ได้ ไม่มีปัญหาได้เหมือนกัน พอร์ต อ่ะ ก่อนหน้านี้ตัวโบรกเกอร์ของเราจะมีสองพอร์ต แต่ว่าพอร์ตที่เราจะใช้กับ Arduino เราจะใช้เป็นพอร์ตของ เอ็ม คิว ที เลย เพราะว่าตัว library ของเขามันรองรับอยู่แล้วเนาะ เอ็ม คิว ที โปรโตคอลเราเลยใช้พอร์ตที่เป็น เอ็ม คิว ที ได้เลย อ่า แล้วก็ topic อันนี้ topic ก็แล้วแต่เพื่อนว่าเพื่อนต้องการ topic ตัวไหน อ่า ผมตั้งไว้ก่อนตรงนี้ อ่ะ เอ่อ เราขยับไปดูในส่วนของ Setup เลย <coughs> อ่ะ Setup ก็ไม่มีอะไรครับ เบื้องต้นมาขั้นแรกก็ต้องมีการประกาศเรียกว่า อ่า ช่องทาง เรียกว่าอะไรนะ แบบความเร็วในการคุยกันระหว่างตัวบอร์ดเนาะกับตัวคอมพิวเตอร์ อ่ะ แล้วก็ผมจะ setup ตัว pin mode อ่ะ pin mode ผมจะอ้างอิงมาจาก pin out ที่เราได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้คือ สี่ ตัว ผมจะใช้วิธีการ loop เนาะไหนเอ่ย อ่ะเนี่ยผมจะ for loop โดยการให้ pin out จุด size size นี่มันคือก็คือจำนวนเนาะจำนวนของของข้อมูลที่อยู่ใน pin out ก็มี สี่ ตัวจำนวนก็คือ สี่ ในที่นี้ก็จะเป็นอ่ามันก็จะเหมือนมันจะเหมือนค่า สี่ ค่าที่ สี่ แหละอ่ามันเหมือนเลข สี่ แต่ว่าผมจะใช้ตัวนี้เป็นอ้างอิง ก็คือให้เขาหมุน สี่ ครั้ง หมุนให้ครบจำนวนของของเจ้า pin out pin pin mode ผมก็อ้างอิงจาก pin out แล้วก็ตามด้วย index index เขาก็จะไล่จาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็ขึ้นอยู่ว่า pin out มีมี index อยู่ในนั้นกี่อัน ก็จะเป็นการเซตว่า pin <coughs> pin mode จะเป็นรูปแบบ output สี่ อันเลยเนาะคือ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ อ่าแล้วก็ state area ผมจะ set state area ไอ state array พูดผิด แล้วก็จุด state ให้เขาเป็น false ทุกอันเลยเนาะก็คือ state ที่ index ศูนย์ถึงสาม ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็น false ไว้ก่อน state เริ่มต้น อ่ะถ้าต่อมาจะเป็น setup Wi-Fi ปะเราไปดู setup Wi-Fi นิดนึง setup Wi-Fi ก็ไม่มีอะไร เพื่อนๆสามารถ pause แล้วก็เขียนตามนี้เลยเนาะก็คือเป็นแค่แบบว่าเป็น Wi-Fi begin โดยการเอา SD S S I D กับ password มา set mode ให้เขาเป็นรับอย่างเดียว อ่า แล้วตรงนี้ก็เป็นแค่ค่าเช็คว่าถ้าเขายังไม่ connect ก็ให้เขาแบบปริ้นจุดออกมาเรื่อยต่อต่อต่อกันไปแล้ว random seed นี่ผมไม่ไม่ชัวร์นะว่ามันมันเอาไว้ทำอะไร แต่ว่าในตัวอย่างเขามีในตัวอย่างของของ Wi-Fi เขาเลยนะ ตัว Pub/Sub เนี่ยเขามีอย่างนี้มาผมก็ใส่ไปงั้นก็ไม่มีอะไรตัวนี้ก็แค่แสดงผลออกมาว่าเมื่อเราเชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จ เราจะเขาจะมีการปริ้นค่าตัว ไอ พี ของเราออกมา ไอ พี เจ้า Arduino ของเราเนาะที่เชื่อมไปที่ Wi-Fi <coughs> อ่ะ reconnect เดี๋ยว reconnect อ่ะเรามาดูเรา set up Wi-Fi เสร็จอ่ะก็ตัวนี้ก็จะแค่บอกว่าเชื่อมต่อไปที่โบรกเกอร์ไหนอ่าเป็นเป็นข้อความออกมาในใน serial monitor เนาะอ่าแล้วก็มีการเรียกใช้ M Q T client set server set server ก็โยนโบรกเกอร์กับพอร์ตเข้ามาอ่าโบรกเกอร์กับพอร์ตก็เราได้สร้างไว้แล้วเนี่ยโบรกเกอร์กับพอร์ตเนาะอ่ะหลังนั้นก็ไม่มีอะไร แล้วก็มีการเรียกใช้ M Q T client set callback อ่ามาดูที่ callback เรามาดู callback ก่อนอ่าฟังก์ชัน callback เนาะฟังก์ชัน callback จะรับพารามิเตอร์ สาม ตัว ก็จะมี topic มี payload มี length length อ่าน่าจะ length อ่ะใน callback นี้ผมจะเอาอย่างง่ายก็คือ topic เขาส่งมาเป็น character เนาะแบบเป็น list เป็น string เอ้ยเป็น list ผมก็ convert เขาให้ไปอยู่ในรูปแบบ string แล้วก็มาเช็คว่าอ่าให้เท่ากับ room room slash fan เนาะ room หนึ่ง slash fan ถ้าเท่ากับขอให้ให้เขาเข้ามาทำในนี้ พอหลังจากส่งค่าเข้ามาในนี้ผมจะเก็บ index index จะเก็บมาจาก payload payload ศูนย์ อ่าก็ payload ที่ ศูนย์ โดยผมจะแปลงจาก character ให้ไปเป็น int ก็เป็น common convert ของ Arduino อยู่แล้วก็คือเอาไปลบกับตัวตัวอักษรเนาะผมใช้เลขศูนย์ มันก็จะกลายเป็นเป็น int ละ เราส่งค่าศูนย์เข้ามาก็เป็นศูนย์อ่ะทีนี้ผมก็จะมีการเช็คก่อนก่อนที่จะเข้าไปทำเพราะว่าถ้าส่ง index ที่ไม่มีอยู่อย่างในตัวเนี้ยมี index อยู่ สี่ ตัวเนาะ ไอ้มี index อยู่เออสี่ตัว ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แต่ว่าถ้าเราส่ง ห้า เข้ามา ถ้าเราไม่มีการดักไว้ตัว ตัวโปรแกรมเราจะจะ crash เนาะจะพัง เราก็ต้อง reset ใหม่ อ่ะผมก็เลยดักไว้ก่อนว่า index อะ ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์อ่ะก็คือรับมาเลยหนึ่งถึงร้อยหนึ่งถึงพันหนึ่งถึงล้านก็แล้วแต่ แต่ว่าและนะ แต่เงื่อนไขต้องบอกว่า ต้อง น้อยกว่าจำนวน ก็คือน้อยกว่าสี่อ่ามันก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนาะมันมันก็คือน้อยกว่าสี่แต่มันก็คือสี่ตัวนะอ่า ถ้าทุกอย่างไม่ผิด ถ้าเราใส่อะไรที่เกิน เกินสี่ อ่าหรือว่า index ที่สามเข้ามาก็จะโผล่ไปเลยว่าเออเราไม่เจอ index นี้ อ่าแต่ถ้าถูกต้อง ก็จะเข้ามาทำในส่วนของตรงนี้ ผมก็จะมีการสร้าง pin pin ประกาศเป็น int ไว้ เพราะว่า pin out ของเราอ่า pin out ตัวนี้ เป็น int เนาะเป็นตัวเลขตัวจำนวนเต็ม อ่าผมก็จะอ้างอิงไปที่ index อ่า index ก็คือตัวที่เราส่งเข้ามา สมมติผมส่งเลขศูนย์เลขศูนย์เข้ามามันคือตัวที่หนึ่งของ pin out ตัวหนึ่งของ pin out คือเลขห้าสมมติตอนนี้เป็นเลขห้า อ่าตอนนี้เก็บไว้ก่อนว่าเลขห้าแล้ว state state เพื่อนจำได้ไหมตอนเรา set up เรา set up ว่า state ให้เป็น false อ่าหรือ state เป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนเราจะมาใช้งาน ผมจะมาใช้ว่า จะให้เขาสลับเนาะก็คือถ้าเป็น false ก็เป็น true ถ้าเป็น true ก็เป็น false แล้วผมเก็บไว้ใน state แล้วก็สั่งใช้งาน digital write write ไปที่ pin ที่เท่าไหร่ อ่า ตัวนี้เป็นเลขห้าอ่าก็มันก็เหมือนเปรียบเสมือนเราแทนเลขห้า ห้าเข้าไป state ก็ ก่อนหน้านี้เป็น false ต่อไปก็เป็น true อ่า พอพอเราส่งเลขเดิมเข้ามา state ก่อนหน้ามันเป็น true state ถัดไปมันก็จะเป็น false สลับกันเนาะ คือเราส่งเลขซ้ำเข้ามา สมมติผมส่งส่งเลขศูนย์เข้ามาครั้งแรก ไฟมันติดอยู่ ไฟมันก็จะดับ ส่งเลขศูนย์มาอีกทีนึง ไฟมันดับ มันก็จะติด อ่า เป็นลักษณะนี้ พอหลังจากสั่ง ส่งไฟเข้าไปจะเป็น state จะเป็น active low เข้าไปหรือ active high อะไรก็แล้วแต่ ผมก็จะ set state ณ ปัจจุบันให้เป็น state ตัวที่ทำงาน อ่า มันก็จะเก็บ เก็บเป็น state ปัจจุบันไว้ เพื่อจะมาไว้แปลงครั้งต่อไป อ่า ตรงนี้ logic นี้ไม่มีอะไร อ่ะ เรามาดูที่ loop ครับ loop ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ M Q T T client เช็คมัน connect หรือเปล่า ถ้าไม่ connect ก็เรียกใช้ reconnect ไป เราไปดูที่ reconnect นิดหนึ่ง reconnect ก็เพื่อนๆเขียนตามนี้ได้เลยนะ ผมจะไม่อธิบายนะตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น ไอ ดี อ่ะแค่ ไอ ดี เพื่อนสามารถ ไม่จำเป็นต้องมีค่าแบบ random อะไรก็ได้ เขียน ไอ ดี เข้าไปเลยอันเดียวก็ได้ อ่า ที่คิดว่าจะไม่ซ้ำนะ อ่ะแล้วก็นี่บรรทัดนี้สำคัญ บรรทัดนี้จะเป็นบรรทัดที่เชื่อมต่อเนาะ เชื่อมต่อไปที่ M Q T broker ของเรา อ่า เราโยน ไอ ดี เข้าไปก่อน อ่า ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ตั้งรหัสผ่านกับอ่า username ไว้ก็ไม่ต้องใส่ไอ้สองตัวนี้ลบออกไปได้ อ่า แต่ในที่นี้ผมใส่ ถ้าทุกอย่าง connect ผ่านเข้ามา อ่า ถ้า else เขาก็จะ log ตัวนี้ออกมาที่ serial monitor ตัวนี้ว่าแบบ จะมีการเดี๋ยวเชื่อมต่อใหม่อีกทีนึง อ่ะแต่ถ้าเราเชื่อมต่อผ่าน ผมก็จะให้เขา subscribe ไปที่ topic topic ของเราก็ตั้งไว้แล้วเนาะแฟนหนึ่งไอ้ room หนึ่ง slash fan อ่าแล้วก็แค่ print topic มาว่าเรา subscribe ไปที่ topic ไหน อ่ะแล้วก็ถ้าทุกอย่างผ่านจากการ connect ก็จะให้ M Q T loop loop เขาก็จะมีการส่งค่า ping ค่าปองกลับไปกลับมา เช็คว่าแบบเซิร์ฟเวอร์ยังอยู่ดีไหม ก็แค่นี้เลย ตัว logic ของฝั่ง Arduino เนาะก็ไม่มีอะไรแค่นี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองอัปโหลดโค้ดผมอัปโหลดเลยนะ จริงผมอัปโหลดไปละแต่ผมอัปโหลดให้ดูอีกทีหนึ่งรอขออัปโหลดนิดนึงนี่ครับ ดูสถานะข้างล่างนะ บางทีเราอาจจะคุ้นเคยกับ Arduino I D จะมีแบบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเนาะแต่ในที่นี้ไม่มีเนี่ยเราดูเอาข้างล่างว่าเขากำลังอัปโหลดอยู่รอสักครู่หนึ่งครับ ใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวเราจะมาลองดูเนาะว่า เชื่อมต่อได้ไหมอ่าเรามาดูที่มอนิเตอร์เนาะอ่าผมจะ reset ให้ทีหนึ่งนะ จะได้เห็นว่าตอนเขา connect อันนี้ครับเขาจะขึ้นว่า connecting to อ่า Wi-Fi ของเราก่อนผมลบไปก่อนอ่า Wi-Fi connect เสร็จเราจะได้ ไอ พี ออกมาเนาะแล้วก็เขาก็จะเชื่อมต่อไปที่ broker อ่า M Q T broker อ่าตอนนี้ก็ถือว่าเชื่อมต่อสำเร็จแล้วก็ subscribe ไปที่ topic ที่ชื่อว่า room หนึ่ง fan อ่ะให้เพื่อนกลับมาดูที่ตัว เอช ที เอ็ม แอล ของเราตรงนี้เนาะนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นอีเวนต์ของของปุ่มเราแหละ เมื่อมีการกดปุ่ม ตัวนี้เนาะเขาจะมาทำในนี้ ให้เพื่อนสังเกตเดี๋ยวผมจะลองกด ปุ่มที่หนึ่ง เพื่อนสังเกตที่ไฟดวงนี้เนาะ อ่าครับดับ ผมกดอีกครั้งหนึ่งจะติดนะครับ กดปิดเขาก็ปิด กดเปิดเขาก็เปิด อ่ะมันก็จะมาเข้า เอ่อ logic ตรงนี้เนาะที่ผมบอกว่าผมส่ง index ศูนย์เข้ามา index ศูนย์เขาก็จะไปดูที่ pin out ว่าเราอ่า ตำแหน่งที่ศูนย์ก็คือตำแหน่งที่หนึ่งแต่อยู่ index ที่ศูนย์เขาเป็น pin อะไรเป็น pin ห้า state ก่อนหน้าเป็นอะไร ก็ให้สลับ state แค่นั้นเลย อ่าอย่าง state ตอนเนี้ยเป็น เป็น active low นะ บางทีเพื่อนจะสงสัยว่า ทำไม ตอน setup มาปุ๊บ มันติดเลย Arduino E พวก อี เอส พี เขาจะเป็น active low เนาะคือส่งค่าศูนย์เข้าไปเขาจะติด ตรงนั้นถ้าเพื่อนแบบต้องการให้มันดับก็อาจจะต้องมีการ setup เรื่อง digital write ให้ ให้ให้เขาแบบ ใส่ใส่ใส่ค่า high เข้าไปเพื่อให้เขาดับ เราก็จะใช้พวก state หลังจากนั้นได้ แต่แต่ว่าถ้าเพื่อนๆต้องการ active อะ เราต้องส่งค่า low เข้าไปนะ ค่าศูนย์อ่าเพราะว่าเขาเป็น active low เนาะ อ่ะก็คืออ่าอย่างตัวนี้อย่าง มันก็คือการสลับ state เนาะเพื่อนสังเกตว่าปิดผมจะปิดทุกตัวเลยเนาะอ่าปิดตัวที่สองปิดตัวที่สามปิดตัวที่สี่ดับหมด อ่านี่ครับเปิดกลับมาครับติด อ่ะแต่มันจะมีข้อสังเกตอันหนึ่งว่าตอนเนี้ยเรายังไม่ได้มีการ โยนค่าจาก Arduino จริง ๆ มา ว่า state ไหนถูกเปิดหรือปิดใช้งาน อย่างเพื่อนลองสังเกตดูเนาะผมจะลองปิด สอง กับสามเนาะไฟดับตอนนี้ แล้วเรามีการ refresh หน้า หน้า website ตัวเนี้ย เขาจะไม่ไม่ถูกเปลี่ยนตาม state ที่อยู่ใน Arduino เพราะว่า ตอนนี้เรายังใน Arduino ของเราอะ เรายังไม่มีการว่า ให้ MQTT ส่งค่าอะไรกลับมา อ่า ตรงนี้ต้องไปออกแบบอีกทีว่าเราจะต้องส่งค่าเป็นลักษณะไหนถึงเราจะเอามา ใช้เปรียบเทียบตรงนี้ได้ อ่า อาจจะต้องมีการส่ง ส่งเป็น JSON กลับมาว่า เอ่อ หรือเป็น list กลับมาเลย ส่งเป็น list มาว่าแบบ list ที่ เท่าไหร่เป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่งอยู่ อะไรอย่างเงี้ย เนาะ ถ้าแบบ เอ่อ ก็คือเราจะใช้แบบ index ตัวนี้อ้างอิงเอาเลย ส่งเป็น list กลับมา อย่างนั้นก็ได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่ทำผมอาจจะทำแยกออกไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยววิดีโอน่าจะยาว โอเคหวังว่าเพื่อนจะได้ประโยชน์ ไม่มากก็น้อย ไว้เจอกันในวิดีโอถัดไปครับ